ทำไมถึงยังเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะคะ เธอก็สังเกตดูตัวเองนะคะว่า สุขภาพก็ดีออกกำลังกายทุกวันนะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่สูบบุหรี่เนาะดูแลสุขภาพอย่างดีทำไมถึงยังเป็นโรคหลอดเลือดสมองเธอก็ค้นพบสาเหตุที่แท้จริงก็คือว่าเธอปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำเป็นเวลานานเกินไปคือเวลาที่หิวน้ำกระหายน้ำเดี๋ยวไม่รีบจัดการนะไม่รีบดื่มน้ำเพราะฉะนั้นเธอก็เลยอยากจะเตือนทุกคนว่าอย่าลืมนะให้ดื่มน้ำเป็นสม่ำเสมอนะคะเพื่อที่ร่างกายเราจะไม่ขาดน้ำนะคะทีนี้เธอก็ บอกว่าน้ำเท่าไหร่อ่ะถึงจะเหมาะสมกับร่างกายของแต่ละคนเพราะแต่ละคนเนี่ยต้องการน้ำปริมาณไม่เท่ากันนะคะ เขาบอกว่าเธอบอกว่าน้ำหนักตัวเรา1กิโลกรัมเนี่ยเท่ากับต้องดื่มน้ำอย่างน้อย30 ซีซีนะคะทุกคนถ้าสมมติว่าเรา60กิโลก็60คูณ30ก็ต้อง 1,800 ซีซีเป็นอย่างน้อยใน1วันนะคะทุกคนทีนี้ก็มีเพื่อนอ่ะบอกว่าโอ๊ย โอ้ดื่มน้ำเยอะเนี่ยดีมากน้องติ๊ก มีคนเพื่อนบอกว่าโอ้ยกินน้ำดุหลายเนี่ยมันเข่าส้วมมันเข้าห้องน้ำดุมันเข้าห้องน้ำบ่อยนะโอ้เขาแบบเขาเบื่อที่จะเข้าห้องน้ำบ่อยๆเธอก็เลยตอบว่าเข้าห้องน้ำบ่อยๆเนี่ยดีกว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะคะทุกคนใช่ไหมใช่ไหมคะทุกคนเนาะโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยโอกาสที่จะเป็นอัมพฤกษ์จะเป็นอัมพาตเนี่ยสูงมากเผลอๆนะคะอาจจะต้องนอนเป็นผักเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายนิทราด้วยนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะแม่แก้วนะคะทีนี้เธอก็เล่าให้ฟังว่าก่อนและหลังออกกำลังกายเนี่ยควรดื่มน้ำ1แก้วนะคะก่อนนอนก็ควรดื่มน้ำ1แก้วตื่นนอนก็ควรดื่มน้ำ1แก้วถ้าร่างกายของเรามี ได้รับน้ำในปริมาณที่เพียงพอนะคะโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองก็น้อยแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะมีแต่ว่าน้อยน้อยนะคะและก็ที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าปล่อยให้ตัวเองกระหายน้ำเป็นเวลานานๆพี่บัวเนี่ยป้าบัวเนี่ยไปไหนเนี่ยจะต้องพก ขวดน้ำเล็กๆติดตัวไว้เสมอเนาะ จิบเรื่อยๆจิบบ่อยๆเวลาที่เรากระหายน้ำเราก็ต้องจิบบ่อยๆเพราะเราสวแล้วเราต้องดูแลตัวเองนะคะแล้วก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะคะว่าให้นำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้บอกคนใกล้ชิดด้วยนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานนะคะ บอกเขาให้เขารับรู้เรื่องนี้บางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบ กับร่างกายของเราได้นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ป้าบัวนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านเลยเนาะที่เข้ามาวันนี้นะคะน้องบิ๊กโบมาแล้วบิ๊กโบมาไม่ทันไปย้อนหลังออเดอร์บิ๊ก นะคะ ขอบคุณน้องเปิ้ลน้องเก๋แม่แก้ว story นะคะแม่แก้วเกษตรมือใหม่เนาะป้าเดือนท่านขุนนะคะน้องหยานะคะ แล้วก็ เร็กแอลเวลนะคะTMC Variety น้องติ๊กรักบ้านเกิดน้องบิ๊กโบนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณปู่ตุ้มด้วยอุ้ยเดี๋ยว <laughs> คุยไปคุยมาหนังสือจะหล่นขอบคุณปู่ตุ้มด้วยค่ะโตเต พี่บัวต้องจดไว้ก่อนเพราะว่ากว่าไอ้เนี่ยมันจะเปิดให้เราดูได้หลายวันเนาะก็จะไปหาเพื่อนได้ช้าลงเนาะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้นะคะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้ป้าบัวอยากจะเล่ามากเลยเพราะว่าป้าบัวมีความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะคะทุกคนนะคะอันนี้ป้าบัวขอเล่าตั้งชื่อเรื่องว่านกพิราบนะคะ ภัยจากนกพิราบแล้วกันนะคะทุกคน เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่โพสต์เตือนภัยโดยอัยการท่านหนึ่งนะคะ ท่านเป็นคนภาคใต้นะคะทุกคนแล้วก็ท่านมีผู้ใต้บังคับบัญชาก็เป็นคนภาคใต้เหมือนกันแล้วก็ทั้งสองท่านเนี่ยไปรับราชการอยู่ในจังหวัดเดียวกันนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือว่า